สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกทีครับผม
สวัสดีค่ะดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินค่ะ
โอ้โหห่างหายไปนานเลยกับวงการมวยไทย
ค่ะ
วันนี้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาเหยียบเวทีบนผืนผ้าใบของเวทีมวยราชดำเนิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครั้งแรกของรายการ RWS RajadamnernWorldSeries
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกความกดดันอะไรบ้างน้อยแค่ไหนครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้เข้าร่วมในรายการของ RWS ด้วยค่ะ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้มาขึ้นชกเวทีราชดำเนินที่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยห้ามผู้หญิงชกค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องสาวเราก็สร้างประวัติศาสตร์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ในรอบ 77 ปีที่เวทีมวยราชดำเนิน อนุญาตให้มวยหญิงทำการแข่งขัน
ค่ะ
แล้วเป็นไอด้าน้องสาวเราที่คว้าชัยชนะไปเป็นคนแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ถึงตาเราบ้างครับครั้งแรกในชีวิตที่มาเหยียบเวทีมวยราชดำเนินเจอกับมงกุฎเพชรแต่เมืองลุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่ชกเราเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
ฝีมือค่ะที่ดูเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างเป็นมวยที่สไตล์คล้ายกันค่ะ
แล้วรูปร่างช่วงชกเขาสูงยาวกว่าเราพอสมควรเลยนะ
ก็น่าจะปาดหัวตัวเท่าค่ะอาจจะลอยๆกว่าหน่อยค่ะ
แล้วอาวุธที่เราเตรียมมาสู้กับเขาแบบเราเตรียมอาวุธไหนมาบ้าง
อย่างแรกมวยฝีมือค่ะก็มีทุกอาวุธค่ะ
และกติกา RWS ในให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกครับเรา วางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็ทำได้ทำค่ะเพราะว่า มวยสไตล์คล้ายกันแต่ต้องดักออกชิงจังหวะออกก่อนค่ะ
ก็คือวางเกมวางแผนมาจากค่ายแล้วแหละ
ค่ะ
อาวุธเด็ดๆอาวุธเด็ดๆเลยค่ายมวยลูกทรายดินเห็นว่ามวยหญิงนี่ศอกกลับเก่งทุกคนโดยเฉพาะเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าการศอกเนี่ยมันทำลายคู่ต่อสู้ได้ดีค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นศอกกลับด้วยเนี่ยเป็นเหมือนแม่ไม้มวยไทยค่ะเราก็ควรอนุรักษ์ไว้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยต่างชาติดึงไปเล่นแน่นอนค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เราคิดว่ามีโอกาสที่จะโชว์ศิลปะไม้มวยไทยลูกฮิรันม้วนแผ่นดินนี่น็อกคู่ต่อสู้ได้ไหม
มีโอกาสก็ได้ทำค่ะแต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องรอชมค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่สาวเรากับเพชรสโรชาก็สอกกลับน็อกไปแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็เคยใช้มาสอกกลับ
ใช่ค่ะ
ก็คือ มันความยากง่ายยังไงบ้างครับเรามันเป็นลูกทีเด็ดหรือว่าลูกฟุกหรือว่ายังไงบ้างครับ
มันเป็นลูกที่ตั้งใจทำค่ะแล้วก็เป็นลูกที่ถามว่ายากไหมมันอยู่ที่ใจค่ะถ้ากล้าก็ทำได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการที่เราต้องกลับหลังอย่างเงี้ยค่ะมันมีค่อนข้างที่จะระแวงแต่ถ้าถามว่าถ้าเรากล้าที่ทำเนี่ยครั้งแรกก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็คือเห็นค่ายมวยลูกซางดินมวยหญิงนี่สอกกลับ
ค่ะ
ไฟไหนขึ้นชกนี่เห็นศอกกลับให้เห็นแน่นอน
ค่ะต้องฝึกค่ะ
โดนไม่โดนหล่นไม่หล่นก็ว่ากันอีกทีแต่ว่ามีให้เห็นแน่นอนตรงนี้เราเตรียมตัวมาตั้งแต่การซ้อมเลยไหมศอกกลับของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะซ้อมไว้ก็ฝึกตลอดค่ะ
เทรนเนอร์ก็คือวางเกมวางแผนฝึกลูกศอกกลับนี้ตั้งแต่ค่ายเลย
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่มีแค่ศอกกลับค่ะมีทุกลูกเลยค่ะของศอกว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ศอกไหนมาหยุดคู่ต่อสู้ค่ะ
ก็คือเน้นหลักๆเลยที่เน้นก็คือศอก
ค่ะ
แต่ที่เห็นใช้บ่อยที่สุดก็คือศอกกลับของค่ายมวยลูกซางดิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้มีโอกาสก็น่าจะ
ได้เห็นกันค่ะ
ได้เห็นแต่ว่าจะได้ผลหรือไม่ก็ต้อง
รอชมค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ดวงดาวน้อยด้วยนะคะก็นานๆที่จะได้ต่อยเวทตัวเองค่ะก็ไฟต์นี้ทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
ครับผมขอโชคดีครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ